ถ้าเรามีโอกาสได้ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะมาดูแลสุขภาพตัวเองก็คือ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีตรวจโควิดด้วยตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆเช่นกันนะคะ ที่บ้านค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมตรวจกับคุณครูนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะภายในกล่องนะคะ ก็จะนี่ค่ะ มีก้านพันสำลีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การเทสที่เราจะทราบหรือที่เราจะทราบว่าอยู่ประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือค่ะ และก็อันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับเก็บเศษต่างๆที่เราใช้แล้วนะคะค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกับวันนี้ที่คุณครูก็จะมาเริ่มตรวจนะคะ ด้วยชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองนะคะ พร้อมค่ะ ก็จะแย่เข้าไปในโพรงจมูกนะคะ แล้วก็พันแย่เข้าไปให้สุดเลยค่ะ ให้มากที่สุดเลยนะคะ
แล้วก็พันรอบนะคะสัก10 รอบ
แล้วก็มาข้างนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ
พันสัก10 รอบ
ได้มาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะแกะนี่ค่ะ น้ำตาไหลเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะแกะน้ำยานะคะออกค่ะ ก็นำก้านสำลีที่เราเข้าไปปั่นในจมูกนะคะค่ะเอาลงมานะคะเนี่ยหมุนสัก10 รอบนะคะ เราแช่น้ำยาไว้ประมาณ10 วินะคะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ เราก็จะเอาถุงพลาสติกที่เขาให้มานี่นะคะเนี่ยค่ะ เก็บนี่ค่ะใส่ลงไปในถุงนะคะรูดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ฝาให้สนิทนะคะ ปิดฝานะคะเราก็แกะเอาเครื่องเทสเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ ขึ้นมาถึงขีดนี้ก็แสดงว่า วันนี้คุณครู ปลอดภัยนะคะ ผลการตรวจโควิดด้วยตัวเอง ปลอดภัยค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะขอแนะนำเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะ มาดูแลสุขภาพตัวเองก็คือ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีตรวจด้วยตัวเองนะคะ ทิ้งช่วงสักประมาณ 2 วันขึ้นนะคะ แล้วเราก็นำชุดตรวจมาตรวจด้วยตัวเอง เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราปลอดภัยหรือไม่นะคะ ตอนรอผลนั้นเลยยากค่ะ รอผลที่เขาจะออกมานั้นยากมากเลย ใจคอไม่ดีนะคะ เพราะเราไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะไปพบเจออะไร เพราะฉะนั้นหลังจากเราตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เก็บ สิ่งต่างๆที่ เราใช้เนี่ยในถุงที่เขาจัดให้มานะคะ เนี่ยค่ะ ให้เรียบร้อย ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำการทิ้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ